โอเคครับเพื่อนๆก็หลังจากที่คลิปก่อนหน้าผมได้พาพรีวิวรับชมคันจริงไปแล้ว ในคลิปนี้ต่อกันเลยครับ ผมจะขอรีวิวแบบ first impression ให้ได้รับชมกันครับว่าพอขี่จริงแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับกับรถ Yamaha Fazzio ที่เป็น Hybrid Connected คันนี้กันครับ อย่างที่บอกนะว่าด้วยความที่เขาโดดเด่นในเรื่องของขนาดมิติตัวอะไรเนี่ยที่เป็นรถ เอ ที ไซส์เล็กเลยแหละ น้ำหนักตัวของมันครับ เก้าสิบหก กิโลกรัม และก็ความสูงเบาะเพียงแค่ เจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิเมตรเท่านั้น อันนี้จึงเหมาะสมกับ คุณผู้หญิงที่ตัวเล็กทั้งหลายหรือใครก็ตามครับที่มีสรีระเล็กๆอะครับ แล้วมองว่าตัว Grand Filano ฮะเป็นรถที่ใหญ่เกินไปแล้วอาจจะแบบดูเทียบเท่ากับรถพวกสกูตเตอร์ยุโรปเนาะทั้งในเรื่องความสูงเบาะขนาดตัวหนักขึ้นมาอะไรประมาณนี้ครับ สามารถมามองตัว Fazzio นี้ได้เลยเพราะว่ามันคันเล็กกว่าครับ ขี่ได้ง่ายเบาคล่องตัวกว่า แต่ขุมพลังบล็อกเครื่องยนต์เนี่ยก็พื้นฐานเป็นบล็อกเดียวกันเลย Blue Core หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี แล้วก็พ่วงด้วย Mild Hybrid นะครับตรงนี้ โอเค มาพูดถึงภาพรวมการขี่กันบ้างครับว่าเป็นยังไง อย่างที่บอกเนาะตอนนี้ผมอยู่ที่ช็อกโกแลตวิวแล้วก็ไม่สามารถออกไปนอกถนนได้ เพราะเราได้ทดสอบกันในวันก่อนที่จะเปิดตัวฮะดังนั้นทดสอบในลานจอดรถสั้นๆ แคบๆครับไม่ได้แบบลองอะไรมากมาย ก็พอให้รู้ในเรื่องของสมรรถนะอัตราเร่งได้อยู่บ้างนะครับ อันนี้ผมก็ต้องเรียนตามตรงว่าจากที่เคยขี่ตัว Grand Filano Hybrid ครับคือลักษณะของตัวระบบ เอส เอ็ม จี มอเตอร์มันที่ช่วยเสริมแรงในจังหวะที่เราเปิดคันเร่งออกตัวเนี่ยคือมันช่วยแบบค่อนข้างน้อยอะว่าอย่างนี้ดีกว่าครับถามว่าอัตราเร่งมันดู ประทับใจมากไหมอันนี้ผมมองว่าก็ปกตินะมันอาจจะไม่ได้ดูแตกต่างจากตัว Grand Filano Hybrid มากแต่ก็จะได้ในเรื่องของความกระฉับกระเฉงแล้วก็ภาพรวมที่มันคล่องตัวมากยิ่งขึ้นนะครับอย่างที่บอกว่า sizing รถเนี่ยมันเป็นรถที่ เล็กมากทีเดียวครับน้ำหนักตัวก็เบาแล้วก็ทำให้เราขี่ง่ายพวกเวลาโค้งยูเทิร์นตรงลานจอดอะไรพวกนี้ครับคือเราสามารถแบบ ค่อยๆพับลงไปได้คือถ้าเราผิดลายเนี่ยยังพับได้อยู่เพราะว่ารถมันไม่หนักมากจนเกินไปครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดข้อดีของมันนะฮะ เสร็จถ้าเกิดให้เทียบครับภาพรวมกับเครื่องยนต์ของรถคู่แข่งในไซส์เริ่มต้นมันเนี่ยผมมองว่าตัวนี้อาจจะไม่ได้ดูรู้สึกแบบเฮ้ยแรงกว่ามากนักนะครับอันนี้ต้องบอกก่อนก็เป็นว่าภาพรวมเครื่องยนต์ตัวนี้ครับหลายคนที่เคยขี่ Grand Fi ก็น่าจะคุ้นชินดีพออยู่ใน body ที่มันเล็กลงก็จะทำให้มันมีอัตราเร่งที่เรียกว่าจี๊ดจ๊าดเพิ่มขึ้นอีกสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับเป็นประมาณนี้ถ้ามีโอกาสในอนาคตเนี่ยผมได้ทำ full review หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเดี๋ยวไว้จะมาทำพวกอัตราเร่งถึง top speed ให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกครั้งหนึ่งครับ เสร็จจุดต่อมาก็คือเรื่องของ ท่านั่งของเขาต่อแล้วกันเนาะ ท่านั่งอย่างที่ผมได้พูดไปครับเนี่ยฮะสรีระผมอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนครับ เบาะไม่สูงเลยเนี่ยโหหย่อนเข่าได้เยอะมากๆคือขี่มั่นใจจริงๆจุดนี้บอกไว้เลยครับ แล้วก็เรื่องของ พื้นที่ floorboard ของเขาครับที่ ทาง Yamaha บอกว่ามันมีพื้นที่ที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ระยะจะอยู่ประมาณ สองร้อยสี่สิบห้า มิล ก็ต้องบอกว่า คือด้วยความที่เป็นรถทรงนี้เนาะ ลักษณะของปลายเท้าเราอะเราอาจจะแบบขยับได้ไม่มากครับ เพราะว่าเนี่ยฮะตรงปลายเท้าผมก็จะติดตัวชุดบังลมด้านหน้าแล้ว แต่ช่วงเนี้ยมันก็ยังทำให้เราสามารถแบบ ยืด ระยะเท้าครับ ให้ relax ได้อยู่บ้างนะครับ เพราะว่ารถหลายคันอ่ะคือมันแทบจะ fix เลยขยับถอยมาด้านหลังอะไม่ค่อยได้ อาจจะต้องแบบ เหยียดขาออกไปเวลาเมื่อยๆอะไรพวกนี้ครับ อันนี้ก็ยังพอเรียกว่ามี step ให้เรา ขยับได้อยู่ฮะเป็นประมาณนี้นะครับ และเรื่องต่อมาระยะแฮนด์ของเขาโอ้โหบอกเลยแคบมากๆจริงๆครับ แล้วก็ตำแหน่ง ตัวแฮนด์ผมรู้สึกว่าเทียบกับองศาแขนผมแล้วเนี่ยถือว่าค่อนข้างต่ำครับ ดังนั้นถ้าเกิดขี่บนถนนรถติดๆผมว่าน่าจะ ทำได้ดีนะครับในเรื่องของการลัดเลาะ แล้วก็สังเกตตรงกระจกที่เขาให้มาเรียนตามตรงว่ามันก็คงไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แหละแต่ว่าก้านกระจกเนี่ยมันก็ไม่ได้ดูยาวมาก ผมเชื่อเลยว่าคันนี้น่าจะลัดเลาะช่องจราจรได้ง่ายมากทีเดียวครับ จุดต่อมาก็คือเรื่องของระบบเบรกฮะอันนี้อย่างที่บอกไปว่าผมขี่ในลานจอดเนาะก็มีลองแบบออกตัวตั้งแต่ศูนย์ครับแล้วก็จนถึงอ่ะสุดทางตรงที่จะต้องเลี้ยวอะไรเงี้ยก็กำเบรกให้สุดครับรู้สึกว่าเฮ้ยระบบเบรกกับพละกำลังของตัวเครื่องยนต์เนี่ยมันก็เพียงพอนะด้านหลังมันเป็นดรัมเบรกก็จริงแต่ก็ไม่ต้องกลัวครับเพราะเขาให้ระบบ ยู บี เอส ในเรื่องของกระจายแรงเบรกมาดังนั้นถ้าเกิดแบบกำด้านใดด้านหนึ่งสุดเนี่ยมันก็จะช่วยกระจายด้วยโดยเฉพาะด้านหลังเนี่ยกำสุดมันก็จะกระจาย balance ไปที่ทางด้านหน้าด้วยซึ่งสำหรับผมเองหลายคนบอกว่าเฮ้ยน่าจะให้ เอ บี เอส มาอะไรประมาณเนี้ยต้องเข้าใจก่อนว่าคือรถราคาแค่แบบ ห้าหมื่น กว่าบาทครับตัวท็อปเนี่ยให้ระบบเชื่อมต่อ Y Connect มาด้วยซึ่งผมว่าราคามันถูกแล้ว เอ บี เอส สำหรับผมนะรถเล็กผมว่าไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่อ่ะเป็นประมาณนี้ดีกว่ามันไม่ได้แรงขนาดนั้นซึ่งการเบรกกับตัวรถผมว่าทำได้ดีทีเดียวครับแล้วก็เรื่องระบบกันสะเทือนของเขาครับ คือระยะยุบเนี่ยมันก็ไม่ได้มากนะด้านหน้ามันเก้าสิบมิลด้านหลังแปดสิบแปดมิล ยังไม่ได้ขี่ออกถนนจริงๆแบบเจอพวก bumping อะไรมากมาย ยังตอบไม่ได้ครับแต่ว่าตอนที่เราขี่วนไปด้านหน้าเนี่ยมันจะมีพวกคล้ายๆเหมือนเป็นฝาท่อระบายน้ำนิดนึงครับก็รู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้แบบตึงตังอะไรมากมายนะอันนี้ผมต้องบอกก่อนเพราะว่าจุดนี้คือผมขี่คนเดียวแล้วพื้นในลานจอดที่ช็อกโกแลตวิวเนี่ยส่วนใหญ่มันค่อนข้างเรียบครับไม่ได้แบบมีหลุมบ่อหรือพื้นที่ผิวขรุขระมากนักเป็นประมาณนี้ครับเอาเป็นว่าสรุปเลยภาพรวมกับการทดสอบครับ Fazzio ใหม่เครื่องยนต์หนึ่งร้อยยี่สิบห้าถือว่าค่อนข้างประทับใจแล้วกันบอกเป็นอย่างนี้ ยังสามารถขี่ได้สนุกคล่องแคล่วและสิ่งที่สำคัญก็คือว่ามันเอื้อเฟื้อเหมาะสมกับสรีระ คนเอเชียอย่างเราๆครับโดยเฉพาะคุณผู้หญิงที่ตัวเล็กๆอ่ะผมว่าถ้าสูงแบบหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบกว่าเนี่ยเฮ้ยยังขี่มันได้อย่างมั่นใจจากความสูงเบาะที่เตี้ยแล้วก็น้ำหนักตัวที่เบาครับอันนี้เป็นข้อดีจริงๆแล้วก็การทำราคาเริ่มต้นอยู่ประมาณ ห้าหมื่น นิดๆสำหรับราคาแนะนำตรงนี้ผมว่ามันน่าสนใจทีเดียวเพราะว่าเรื่องของดีไซน์ของเขาอะครับคือภาพมันชัดเจนเลยว่าเป็น เอ ที แบบแนวแฟชั่นแล้วก็ทันยุคทันสมัยคือใครขี่ไปไหนคาเฟ่ถ่ายรูปสวยๆอะไรอย่างเงี้ยฮะเฮ้ยผมว่าทรงรถมันก็ดูแบบคิ้วๆน่ารักดีนะอันนี้ก็ขอ บอกไว้เป็นประมาณนี้ก่อนแล้วกันกับการรีวิวแบบ first impression นะครับเอาเป็นว่าถ้าเกิดมีโอกาสได้มาทำ full review เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาทำเก็บตกประเด็นรายละเอียดต่างๆเพิ่มเติมให้ทุกคนได้รับชมกันอีกทีนึงครับสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณ ทุกคนด้วยครับที่รับชมยังไงฝากติดตามที่ Channel MotoRival ของเราไว้ด้วยรวมไปถึงตัว เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช MotoRival ไว้ด้วยครับวันนี้ผมพลขอลาคุณผู้ชมทุกคนไปก่อนแล้วเราไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ